ในข้อที่สองนะครับ เรามาหาผลคูณกันต่อเลยนะครับ ในแต่ละข้อย่อยนะ เริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งนะครับ ดูโจทย์กันก่อนครับ สามร้อยแปดสิบสี่คูณสองนะครับ สามร้อยแปดสิบสี่คูณสอง ถูกต้องเช็คโจทย์เฉยๆครับ ถ้าเรามั่นใจก็ไม่ต้องเช็คก็ได้แล้วเราก็คูณกันไปเลยครับ ตัวคูณของเราคือสองนะครับ เอาไปคูณทีละหลักครับ คูณหลักหน่วยเลยคือสี่ คูณหลักสิบคือแปด แล้วก็คูณหลักร้อยคือสามนะครับ เริ่มที่คูณหลักหน่วยก่อนครับ สองคูณสี่ได้แปดครับ แล้วก็ไปคูณที่หลักสิบครับ สองคูณแปดได้สิบหกครับ ใส่หก แล้วเรามีตัวทดด้วยก็คือหนึ่งนะครับ เป็นสิบหกนะ แล้วเอาสองไปคูณสามครับ สองคูณสามได้หกครับ หกไปบวกตัวทดอีกหนึ่งเป็นเจ็ดครับ ฉะนั้นข้อนี้ได้เจ็ดร้อยหกสิบแปดครับ ข้อที่สองครับ ประโยคสัญลักษณ์ให้มาเป็นห้าคูณด้วยหกร้อยเจ็ดสิบ แต่เราเอาหกร้อยเจ็ดสิบตั้งนะครับ เอาตัวหนึ่งหลักนะครับ ตัวน้อยนะครับ ลงมาเป็นตัวคูณแทน แล้วเราก็เอาห้าไปคูณทีละหลักครับ ห้าคูณศูนย์ก่อนครับ ห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ และห้าคูณเจ็ดนะครับ ห้าคูณเจ็ดหรือเจ็ดคูณห้าได้สามสิบห้า ใส่ห้าแล้วทดสามครับ ห้าคูณหกได้สามสิบนะครับ บวกกับตัวทดคือสามนะครับ ห้าคูณหกนะ สามสิบ สามสิบบวกสามเป็นสามสิบสามนะครับ ฉะนั้นได้สามสิบสามตรงนี้ครับ เราได้สามพันสามร้อยห้าสิบนะครับ ข้อที่สามครับ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดคูณหกครับ เอาตัวเยอะตั้งนะครับ สามหลักตั้ง แล้วก็หนึ่งหลักเป็นตัวคูณเหมือนเดิมครับ เราจะไปทีละหลักครับ หกคูณหนึ่ง หก หนึ่ง ก็คือหกนะครับ หกคูณเก้าได้เท่าไหร่ครับ หกคูณเก้าคือตัวนี้นะ หกไปคูณเก้าได้ห้าสิบสี่ครับ ทดห้านะครับ เติมสี่นะครับ ห้าสิบสี่เนาะ หกคูณสี่ครับ หกคูณสี่ หกสี่ยี่สิบสี่นะครับ ทดก็คือเอาไปบวกอีกห้าครับ ยี่สิบสี่บวกห้าได้ ยี่สิบเก้าครับ ได้ สอง เก้า สี่ หก ครับ ข้อที่สี่ สามคูณแปดร้อยหกสิบสาม เท่ากับอะไร อันนี้ประโยคสัญลักษณ์นะครับ เท่ากับสี่เหลี่ยม เอาสามหลักตั้ง เอาหนึ่งหลักเป็นตัวคูณนะครับ เหตุผลเดิมก็คือคูณหนเดียวนะครับ สามคูณสามได้เก้าครับ สามคูณหกได้สิบแปดครับ ใส่แปดทดหนึ่ง สามคูณแปดได้ยี่สิบสี่ บวกทดอีกหนึ่งเป็นยี่สิบห้าเนาะ ยี่สิบสี่บวกหนึ่งเป็นยี่สิบห้า ฉะนั้นได้สองพันห้าร้อยแปดสิบเก้าครับ ข้อที่ห้าแล้วครับ ประโยคสัญลักษณ์เป็นเจ็ด คูณห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ เอาห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดซึ่งมีหลักเยอะกว่าตั้ง คูณด้วยเจ็ดซึ่งมีหลักน้อย มันสลับกันคูณได้เนาะ ก็เลยต้องใช้วิธีการ เอาตัวเยอะตั้ง แล้วก็เอาตัวน้อยมาคูณนะครับ มันจะได้คูณได้แค่หนเดียวจบไปเลยนะครับ เจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ดนะครับ เจ็ดคูณหนึ่งคือตรงนี้เนาะ เจ็ดคูณหนึ่ง ต่อไปเอาเจ็ดไปคูณเจ็ดครับ ได้สิบ เอ่อ ได้เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้าครับ กำลังจะบอกพวกเราว่าเจ็ดคูณเจ็ดได้สิบสี่ <laughs> มันเป็นบวกเนาะ เจ็ดคูณเจ็ดได้สี่สิบเก้านะครับ ใส่เก้าทดสี่นะครับ เจ็ดห้าครับ เจ็ดไปคูณห้าได้สามสิบห้าครับ ทดสี่ได้เท่าไหร่ครับ สามสิบห้าบวกอีกสี่เป็นสามสิบเก้า ดังนั้นได้ สามพัน ครับ เก้าร้อย เก้าสิบเจ็ด ครับ ข้อที่หกครับ เจ็ดร้อยแปดสิบคูณเก้า เท่ากับสี่เหลี่ยมนะครับ ก็เอาเจ็ดร้อยแปดสิบตั้งคูณด้วยเก้า เราน่าจะจับจุดกันได้แล้วเนาะ เราจะเอาตัวหลักเยอะตั้ง แล้วก็เอาหลักน้อยมาเป็นตัวคูณนั่นเองครับ เริ่มกันที่เก้าคูณศูนย์ครับ เก้าคูณอะไรที่เป็นศูนย์ อ่า ขอโทษ ต้องบอกว่าศูนย์คูณอะไรก็ตามนะครับ ได้ศูนย์หมดเนาะ ต่อมาที่ หลักสิบนะครับ ที่เราจะต้องเอาเก้าไปคูณครับ ก็คือแปดครับ เก้าคูณแปดเป็นเจ็ดสิบสอง เก้าแปดเจ็ดสิบสองนะครับ ใส่สองทดเจ็ด เก้าเจ็ดหกสิบสามบวกเจ็ดเป็นเจ็ดสิบพอดีเลยครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบ เจ็ดพันยี่สิบ ครับ เสร็จแล้วครับสำหรับหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ครับ